สวัสดีค่ะ วันนี้มาอ่านมังงะเรื่องกระต่ายนะของประธานหมาป่าเพจผู้แปลลิมังงะสบายๆไปแล้วไปอ่านกันเลย ของเยอะขนาดนี้จะไม่มีน้ำใจช่วยฉันหิ้วหน่อยเหรอ คุณยังคุณยังเป็นผู้ชายอยู่หรือเปล่า ถือไม่ไหว เธอก็คืนสินค้า ได้นี่ เธอโลภมากเองต่างหากล่ะ เดเดินมาไกลขนาดนี้แล้ว จะกลับไปอีกทำไมล่ะ อีกอย่างเสื้อผ้า เสื้อผ้ากับกระเป๋าพวกนี้ฉันก็ชอบมากๆด้วย ยุนเหยาว แกมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง พ่อแม่คือหนู แกก็แกกล้าหนีการแต่งงาน แกอยากให้น้องชายแกตายหรือไง แม่คะ หนูไม่ได้หนีนะคะ หนูแค่อยากจะ หนูแค่จะอยากจะไปที่นั่นช้าสักหน่อย อีกอย่างน้องชายก็อยู่ในระหว่างการรักษาแล้วไม่ใช่หรอคะ แกยังจะมาอยู่ เอ๊ะ แกยังจะมาพูดว่าไม่ได้หนีอีกเหรอ เดี๋ยวผู้ผู้ชายคนนี้เป็นใคร ของพวกนี้เขาซื้อให้แกใช่ไหม ยุน ยุนเหยาว ตอนนี้ฉันจะให้โอกาสเธอเลือก เธอจะเลือก ฉันหรือผู้ชายคนนั้นก็ได้ นางลูกเลว ไปหาเท่าแก่หวังกับฉันเดี๋ยวนี้ ไม่นะ ฉันไม่อยากไปเลยสักนิด ฉันไม่อยากกระโดด จากเตาไฟไปอีกเตาไฟหนึ่งแบบนี้ หมาป่าฉันเลือกคุณสิ <laughs> ชินไหวอี้ฉันเลือกคุณ เล่นเป็นปิกาจูกันเลย โอ้ยสายชาร์จไม่ดีเลย ดึง เธอ เธอเลือกไม่ผิดแน่นอน นางเอก โอเค คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เพจผู้ไปได้มาสบายๆเจอกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบายจุ๊บๆ เออเออเออ ไปเลยแล้วข้าจะบ่นนิดๆหน่อยๆเอง นิดๆหน่อยๆเองนะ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  เอ๊ะจะบ่นอะไรนะ อืม อืม เอ คือตอนเราอ่านจบเรารู้เราคิดว่าจะบ่นนะแต่ว่าพอเราปิดคลิปปุ๊บเราไม่รู้จะบ่นอะไรดี งั้นเราเลื่อนไปดูเรื่อยๆออกไปเลยนะเราแค่เลื่อนไปดูเรื่อยๆว่าเราจะบ่นอะไรอ๋อ หนึ่งอย่างก็คือ พระเอกจริงวะนี่ คุณใช่พระเอกใช่หรือไม่ทำไมคุณถึงไม่ถือของให้นางเอก แค่นี้แหละไม่ต้องจะบ่นอะไรมาก เออรู้แล้ว ทุกคนนี่ ตอนที่นางเอกเลือกนะ ตอนที่นางเอกเลือกนะ ตอนที่นางเอกเลือก ว่าจะเอา เอาคนนี้คนนี้หรือคนนั้นดิ ถ้าเป็นเรานะ คือ เราจะ ยอมไปกับแม่ เสร็จแล้วใช่ไหม พอถึงบ้านปุ๊บเราก็หนี คือถ้าเราเป็นนางเอกนะ เราจะหนีไปเลย หนีไปที่ไหนนั่นเหรอ <laughs> ไม่รู้อะ หนีหนีไปหาของกินนะ <laughs> ไม่รู้ ถ้าเป็นเราเราจะไม่มีวันเลือกพระเอก เราเกลียดพระเอกเรื่องนี้เข้าใจอะ ลูกน้องพระเอกผมขาวคนนั้นอะยังดีสักกว่า เนาะเนาะเนาะ จบดีกว่า คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เห็นผู้ไปมาสบายๆเจอกับกุนกุนมังงะในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายจุ๊บ